สวัสดีครับพบกับช่องอีสานเมืองยโสคือเก่าครับพี่น้องวันนี้พาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง นี่หน้าผมเองนะครับพี่น้อง มื้อนี้กับรถเกี่ยวซิ่งเสี่ยตุบตามครับผม คูโบต้า ครับผมมื้อนี้คูโบต้า DC70G Plus พี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง ครับผม ปีนี้เขาว่าเป็นราคาครับพี่น้อง เมื่อวานนี่แลนขายอยู่3ลงสีพี่น้อง ลงสีแรก7 บาทครับ ลงสีที่2 7 บาท 70ลงสีสุดท้ายครับผม8 บาท 5 สตางค์พี่น้อง ไปอยู่3หม่องจังได้ขายครับพี่น้อง ถือครับผมราคาเขา จักสิได้ค่าเกี่ยวหรือไม่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับผมอันนี้เกี่ยวแล้วครับผม หมูเพิ่นบ่ทันเกี่ยวครับผม ยังเหลือเต็มเลยครับผม นี่ครับ พี่น้องเบิ้งครับผม บรรยากาศครับพี่น้องหมูเพิ่นบ่ทันเกี่ยวครับ ครับผมอันนี้ก็จะไปขายให้เก่าครับพี่น้องเกี่ยวแล้วก็จะขายเลยครับผม พี่น้องเบิ้งภาพไปใกล้ครับผม บรรยากาศใกล้ๆครับผม ปีละเทือครับพี่น้องเกี่ยวข้าวครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับผม โอ้น้ำยังไหลเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ้งน้ำครับเบิ้งน้ำ ตอนแรกคาดว่าน้ำที่ท่วมครับพี่น้อง โชคดีบ่ท่วมครับผม โอ้พี่น้องเบิ้งหญ้าครับเบิ้งหญ้าเบิ้งหญ้า โอ้ผู้ใดมีง่วงก็จิคักเนาะครับ วันนี้รอช็อตเด็ดอยู่ครับพี่น้อง รอช็อตเด็ดอยู่ ปีกายนี่หลายตัวครับพี่น้องหนูหน้าครับผม โอ้ นี่ครับ พี่น้องเมื่อการเลี้ยวใกล้ๆครับผม โอ้ มีกระเด็นมีกระเด็น โอ้สมกับฉายาพี่น้อง ตูมตามไทยซิ่งรถเกี่ยวซิ่งครับพี่น้อง ของแท้เพื่อนพี่น้อง
แค่ต้องใช้นี่เลย
นี่ครับน้องแทนกันมาครับ น้องแทนมาเล่นขี้ต้มครับวันนี้ เฮ้ครับน้องแทน น้องแทนสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องแทนมาทำอะไรครับวันนี้
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ นี่ครับพี่น้องเรือตรงนี้ครับผม เรือบริเวณกลางหน้าครับผม นี่น้องแทนแกมาเล่นน้ำพี่น้อง แทนจับปลาปะครับ
บ่ให้เกินบ่ให้อารมณ์มาก
มาแล้วครับพี่น้อง นี่อันนี้เต็มอุ้มแล้วครับผม นี่อุ้มสองครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ยถึงบ่ล่ะพี่น้อง
ถึงเวลาพี่น้อง
ปฏิเทเขาแล้วครับพี่น้อง ถึงมันโอ้ยพอดีเลยครับ
ไอ้ตุ้ม เอ็นดูพี่
เดี๋ยว
รับ ไปเทต่อได้ปะ
อ๋อเอาละครับพี่น้อง
ว้าว เอ๊ะ รับแค่ไหนมาเพียบเลย
เทแล้วครับพี่น้องมุมสูงครับพี่น้อง
เล่นได้ตะเกียบ
เบิ่งอยู่มุมหนึ่งครับพี่น้อง เฮ้พี่น้องมุมนี้ครับ โอ้ย้อนแสงอีกหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่อุ้มสองครับพี่น้อง นี่ครับ นี่น้องเทนไทยแผนกเบิ้งเข่าครับผม จับตะกแตนครับ มีวะครับตะกแตนน่ะมีวะ
แค่ตัวน้อยๆ
ไหนมาโชว์มันกันนะโชว์กล้องมันกันนะ มาทำไหน โอ้ยตะกแตนครับตะกแตน
แม่
นี่ครับตะกแตนครับผม
ไปหาขวดมาให้เนี่ยหาขวดมาให้เนี่ย
ขวดมาใส่ยังครับ
แต่ตะเตน
เอาไปแม่จับตั๊กแตนไหมลูก ไหนตั๊กแตนอยู่ไหน บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ครับผมกับแสงดวงอาทิตย์ครับผม ตะวันรับขอบฟ้าพี่น้อง โอ้ยหมอนี่จะปีนครับผม หมอน้อยดีขึ้นจะปีนขึ้นครับ เห็นได้เพิ่นขึ้นครับผมบนได้เพิ่น โอ้ผู้น้อยอยู่ปีนได้แค่นี้แหละครับผม นี่ เขาเห็นหยังครับ
ตั้งกันแต่ต้ม
เห็นหยังเหรอครับ นี่ครับ โอ้ความสุขของนิดหน่อยครับผม อ้าวเบิร์ดแล้วครับผม ครับพุ่นไปข้างบนครับวันนี้
ต้ม
ยังเทิงครับ ไป โอ้ สุดยอดสุดยอดครับผมไปแล้วครับผม ว้านไปแล้วครับผม เดี๋ยวตุ้มตามครับผมรถเกี่ยวซิ่งครับผม ไปแล้วครับ เดี๋ยวสิดิบโชว์ให้พี่น้องหน่อยนี่ <laughs>
ว้าว
ว้านสุดยอดครับ ว้าน
ไอ้นี่ประมาณ
โค้งครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหมุน
โอ้ดิบดิบดิบ
ดิบเลยป่ะครับเมื่อกี้
เห็นนี่ยังงูปูอยู่ในน้ำเดือดแทนไป
ครับ
นั่นน่ะไปอ่ะมา ค่ะ
เด็กๆก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องอีสานเมืองยโสนี่นะครับพี่น้อง เอาครับ เอาครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย